สวัสดีครับ ผมนายศิลวัฒน์ ตากสมบัติ นิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาจิตวิทยา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผู้จัดอบรมการเห็นคุณค่าในตนเองครับผม ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการอบรมในหัวข้อเรื่อง ความหมายและแนวคิดเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตนเองครับ สำหรับผู้อบรมท่านใดที่ต้องการเอกสารประกอบการอบรมเพิ่มเติมนะครับ ทางเราเนี่ยได้แนบ PowerPoint และเอกสารประกอบการนำเสนอไว้ที่ด้านบนเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผม สำหรับความหมายของ การเห็นคุณค่าในตนเองนะครับ ได้มีนักจิตวิทยาหลายท่านเนี่ยให้ความหมายไว้ ในทำนองที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับ ยกตัวอย่างเช่นมาสโลว์เจ้าของทฤษฎี พีระมิดความต้องการของมาสโลว์ครับผม ได้กล่าวว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเป็นความต้องการที่สำคัญและเข้าใจยากที่สุด เพราะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบต่างๆ ความรู้สึกเห็นคุณค่าในตนเองเกิดจากการยอมรับของผู้อื่นครับผม โดยดูจากการตอบสนองของคนรอบข้าง เช่น พ่อแม่ ญาติพี่น้อง หรือกลุ่มเพื่อนครับ นอกจากนี้เนี่ย ยังเกิดจากการประเมินตนเองในทางบวกครับ ซึ่งจะทำให้เกิดความเชื่อมั่น ในคุณค่าแห่งตนครับผม มีความสามารถ แต่หากบุคคลเนี่ยประเมินตนเองไปในทางลบนะครับ จะทำให้รู้สึกว่าตนเนี่ยมีปมด้อยและอ่อนแอครับผม หรือจะเป็นคูเปอร์สมิธนะครับที่ได้อธิบายว่าการเห็นคุณค่าในตนเองนั้นเนี่ย คือการประเมินคุณค่าในสิ่งที่ตนมี จนเกิดเป็นพฤติกรรมที่บุคคลแสดงออกครับผม ซึ่งจะเป็นการแสดงออก ถึงการยอมรับหรือไม่ยอมรับในตนเองครับผม ที่สะท้อนถึงทัศนคติที่มีต่อตนเอง ในด้านความสามารถ ความสำคัญ อำนาจ และคุณงามความดีครับ มีความเป็นอัตวิสัยครับผม ซึ่งบุคคลอื่นเนี่ยสามารถรับรู้ได้จากภาษาและท่าทีที่แสดงออกครับผม ต่อมาเนี่ยจะเป็นโคเล่ นักคิดสายทฤษฎี ปฏิสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์ครับผม พบว่า ความรู้สึกต่อตนเองเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการสะท้อนความคิดเห็นที่ผู้อื่นมีต่อตนครับผม หรือที่รู้จักกันในแนวคิด ตัวตนในกระจกเงาครับ ประกอบไปด้วยภาพลักษณ์ที่ตนมีต่อตนเอง จินตนาการของคนอื่นต่อภาพลักษณ์นั้น และความรู้สึกของเราที่มีต่อจินตนาการดังกล่าวครับผม เช่น ความรู้สึกพึงพอใจ ความรู้สึกภาคภูมิใจ หรือความรู้สึกด้อยค่าครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นคาร์ล โรเจอร์ครับผม นักทฤษฎีบุคลิกภาพ ซึ่งได้ให้ความหมายของการเห็นคุณค่าในตนเองผ่านมุมมองของตัวเอง กับตัวตนที่แท้จริงและก็ตัวตนในอุดมคติครับผม ว่าเป็นความรู้สึกต่อตนเองทั้งในเชิงบวกและเชิงลบครับ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งครับผม เมื่อบุคคลเนี่ยมองตนเองใกล้เคียงกับความเป็นจริง ตัวตนในอุดมคติที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้สูง บุคคลนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกพึงพอใจในตนเองครับ หรือเกิดการเห็นคุณค่าในตนเอง ในทางกลับกันเนี่ย หากบุคคลนั้นพิจารณาตัวเอง มากกว่าหรือน้อยกว่าตัวตนที่แท้จริงเนี่ย จะมีโอกาสให้เกิดความรู้สึกที่ไม่สมหวัง หรือไม่เห็นคุณค่าในตนเองได้ครับผม ครับผมจากที่กล่าวมาเนี่ยจะสรุปได้ว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยหมายถึง การประเมินคุณค่าในสิ่งที่ตนเองมีหรือเป็นอยู่ เป็นความรู้สึกต่อตนเองทั้งในเชิงบวกและเชิงลบครับ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หรือการรับรู้ว่าตนเองเนี่ยมีคุณค่ามีศักยภาพ และความภูมิใจในตนเอง ผู้ที่ตระหนักถึงคุณค่าในตนเองเนี่ยจะมีแนวคิดและวิธีการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องและเหมาะสมครับผม ส่วนผู้ที่รู้สึกด้อยค่าหรือรู้สึกเห็นคุณค่าในตนเองต่ำเนี่ยจะมีทัศนคติเชิงลบต่อตนเองและผู้อื่นครับ ครับผม ต่อมาเนี่ยจะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตนเองครับผม เริ่มต้นที่มาสโลว์เช่นเคยครับผม มาสโลว์เนี่ยกล่าวว่า ความต้องการได้รับการยกย่องสรรเสริญในทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์เนี่ย ไม่ได้ระบุเพียงการได้รับการยอมรับหรือการสรรเสริญจากผู้อื่นเท่านั้นครับผม แต่ยังรวมถึง การที่บุคคลหนึ่งเนี่ยมีความเคารพในคุณค่าที่ตนมีครับผม มีความมั่นใจในความสามารถ ความรู้ และภาคภูมิใจในตนเองครับผม หรือที่เรียกกันว่าการเห็นคุณค่าในตนเองครับผม ต่อมาเนี่ยจะเป็น โรเซนเบิร์ก โรเซนเบิร์กเนี่ยมองว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอัตตมโนทัศน์ครับผมหรือ self concept ที่ประกอบด้วยการตระหนักรู้ และการประเมินตนเองครับผม ดังนั้นการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย คือการประเมินตนเองเปรียบเทียบระหว่างตนเองกับบุคคลอื่นที่เกิดขึ้น เป็นทัศนคติที่บุคคลหนึ่งเนี่ย จะมีต่อตนเอง โดยทัศนคตินี้เนี่ย อาจจะมีทิศทางที่เป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ครับผม นอกจากนี้เนี่ยยังมีนักวิชาการด้านจิตวิทยา ระบุว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการประเมินตนเอง โดยความรู้สึกนี้เนี่ย อาจจะเป็นในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสรุปได้ว่าการเห็นคุณค่าในตนเองสำหรับ การศึกษานี้เนี่ยคือทัศนคติที่มีต่อตนเองในด้านความสามารถ ความสำคัญอำนาจและคุณงามความดีครับผม ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการประเมินเปรียบเทียบตนเอง กับตัวตนในอุดมคติ การเปรียบเทียบตนเองกับบุคคลอื่นหรือสังคมทัศนคตินี้เนี่ยมีทั้งเชิงบวกและเชิงลบครับผม ทั้งยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ในแต่ละช่วงวัยครับผม หรือช่วงเวลา ตามปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นครับผม ครับสำหรับการจัดอบรมในหัวข้อความหมายและแนวคิดเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับผู้เข้าอบรมที่มี ข้อสงสัยหรือว่า มีคำถามเนี่ยสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากเอกสารหรือว่าคู่มือประกอบการอบรมที่เราแนบไว้ให้ในข้างต้นครับผม และสำหรับ ใครที่ต้องการแสดงความรู้สึกหรือ ต้องการ คอมเมนต์อะไรให้พวกเราอ่านเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่แพดเล็ตข้างๆได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับแล้วก็ อย่าลืมติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปครับผมสวัสดีครับ